เพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ยายพินจะพามาตู้บอน ดูตู้บอนอินดี้ เรียกอินดี้ไปอย่างเงี้ย ใช้ไม้ไอ้นี่ทำอะไม้อะไรนะ ไม้ฉำฉาทำอะ เห็นไหมเนี่ย ตู้บอนอินดี้ของยายพิน สวยสุดยอดไหม ใช้ความร้อนขนาดนี้ได้มาตรฐานนะจ๊ะ จริง นี่พลาสติกที่เขาใช้นะพลาสติกมันหนากว่าของยายพินนะเขาใช้พลาสติกอะไรก็ไม่รู้แต่หนากว่าจ้ะ ของยายพินพลาสติกมันบางกันนี่ เดี๋ยวยายพินเปิดดูไม่ใช่ตู้กับข้าววะเนี่ย ตู้บอนยายพินนี่จ้ะ เพื่อนๆดูนะเนี่ย เอาไม้ล็อกอย่างดีทำมุมทำเหมือนตู้กับข้าวเลยจ้ะ ยายพินได้ อันนี้มา ได้บอนมาใหม่ ยายพินเอาให้ดูนะจ๊ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เจ้าหญิง อันนี้ฮกหลงเอาฮกหลงเอาแม่ดอกฮกหลงมาทำจ้ะ เดี๋ยวนี้ยายพินทันสมัยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ตู้บอนยายพินนะไม่ใช่ตู้บอนคนอื่นนะจำบ้านได้อยู่เนาะ บ้านยายพินนะอันนี้ตาแดง และนี่บนหลังคาเขาตีไอ้นี่ติดเลยจ้ะเอาสแลนขึงเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งตากกลางแดดไม่ได้นะอันเนี้ยมันความร้อนมันจะเยอะเกินนะ ต้องมีอันนี้แหละยายพินได้ร่มเงาจากมะม่วงจ้ะ แดดจะได้แดดแค่ประมาณ 30% จ้ะช่วงบ่ายจ้ะ ร่ม70นะ ได้แดดช่วงร้อนนะจ๊ะ แล้ว ท่านผู้ใหญ่ใจดีเขาบอกว่าตู้บอนนะถ้าจะให้มีคุณภาพต้องให้ลมผ่านข้างล่างได้จ้ะ นี่ยายพินก็เลยเอา หาก้อนหินมาลองเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เก็บไอ้น้ำดีมากเลยจ้ะเนี่ย บอนทุกตัวมีหัวผ่าได้พร้อมผ่าทำพันธุ์ได้แต่ยายพินสงสารเขาจ้ะ ไม่กล้าผ่า ดูเนี่ย แต่ละต้นแต่ละต้น มันสวยจนใจละลายเลยจ้ะ เพื่อนดูนะ เดี๋ยวพินจะบอกชื่อไว้นี่ชื่ออะไร อันนี้ชื่อจะเด็ดจ้ะ นี่จะเด็ด อันนี้เจ้าหญิง ไอ้นี่ชื่ออะไรไม่จำไม่ได้แล้วเนี่ย เวทกุมารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะบอนกล้วยถ้วยถ้วยเนี่ย น่าจะเป็นเวทกุมาร แล้วต้นนี้เนี่ยใบใหญ่นี่ฤาษีมงคลจ้ะ บอนกาบเห็นไหมเนี่ย นี่แหละ เพื่อนๆบางคนสงสัยว่าอีไหนบอนกาบอีไหนไม่ใช่บอนกาบเนี่ย ลักษณะบอนกาบคืออย่างนี้จ้ะ เขาบอกบอนกราบคืออย่างไงบอนกาบคืออย่างไงเนี่ยนะ เห็นไหม มันจะมีกาบมีโน่นมีนี่เนี่ย ความสวยของเขาจ้ะ ที่ทำไม้ค้ำเขาก็ต้องค้ำแบบ ให้จัดให้มันเป็นทรงกลมเห็นไหม เขาบอกบอนที่สวยมันต้องมี8ทิศจ้ะ สวยสุดอะ8ทิศแต่นี่เพิ่งจะได้กี่ทิศเอง6เองเดี๋ยวอีก2ใบ2ใบถึงจะได้8ทิศ เพราะบอนที่สมบูรณ์จริงๆต้องมี8ทิศ อันนี้ได้6ละ เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนๆดูใบเขานะเนี่ย นี่เขาเรียกบอนกาบนะจ๊ะ แล้วอย่างนี้เรียกบอนใบไทย ใบยาวใบไทย เห็นไหม เรียกบอนใบยาวใบไทย เดี๋ยวพามาดูต่อ เมื่อกี้เขาเปิดเพลงยายพินเลยปิดตัดหยุดถ่ายเนาะ นี่บอนไทยจ้ะ ไทยนิยมนิยมไทยต้นนี้ชื่อนิยมไทยจ้ะไม่ใช่ไทยนิยม ไทยนิยมจุดมันจะเยอะกว่านี่จ้ะ อันนี้นิยมไทยเพื่อนๆดูนะความใหญ่นะดูมือของยายพินเนี่ย มือยายพินแค่นิดเดียวเอง บอนไทยสวยๆเยอะแยะไปจ้ะไม่จำเป็นต้องไปบอนนอกแพงๆราคาแพงๆนะจ๊ะ เมื่อกี้ยายพินได้บอกบอนใบไทยใช่ไหม บอนใบไทยแล้วอย่างนี้เรียกบอนใบกลม กลมบ่องได้มั้ง แล้วมันมีบอนถ้วยอีกนะ ใบมันเป็นถ้วยเลยจ้ะไหนได้อยู่ตรงไหนตรงนี้ไม่มีแล้วมั้ง มีแถบยายพินถือมาอยู่บอนอ่ะ มันเป็นทรงถ้วยเลยจ้ะ กระเป๋าถ้วยเลยสวยๆอย่างสวยเลย แล้วถามว่า บางคนบอกต้องใช้ดินอันโน้นดินอันนี้ดินอันนั้นแล้วอีเนี้ยยายพินลองดินปกติเนี่ยดินที่ยายพินทำเนี่ยเห็นไหม เขางามมากเลยจ้ะเนี่ย ที่ยายพินหมักไว้อะ เศษอันโน้นอันนี้อันนั้นที่เพื่อนๆตามคลิปยายพินจะเห็นยายพินไม่นี่อยู่เนาะ หมักดินอยู่ เศษใบกำปูใบทองหลาง เศษขี้วัวน้ำแช่ขี้วัวเนี่ยน้ำแช่ขี้วัวยายพินจะแช่ขี้วัวไว้ใช้ทีละเป็นถังๆอย่างนี้เลย เห็นไหม ยายพินก็ลดไปในนี้เลยจ้ะนานๆช้าๆยายพินก็ตักน้ำขี้วัวเนี่ยมาใส่ เนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะเนี่ย น้ำขี้วัวอย่างเงี้ยเนี่ย เอาออกยาก น้ำขี้วัวจะเป็นสีเนี้ยเนี่ยจ้ะ เห็นไหม เวลานั้นยายพินก็เอาไปใส่ในเนี้ยเนี่ยในแหล่งแอ่งบอนยายพินเนี่ย เวลานั้นก็เอาน้ำเติมเนี่ยนะน้ำเติมหนึ่ง น้ำมันไม่มากกับประมาณแค่หลังมือจ้ะเนี่ย ยายพินก็น้ำแค่ขี้วัวมั่ง แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเห็นไหมที่ยายพินทำไว้เนี่ย ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่น้ำขี้วัวลงไปอ่ะบอนสีมันจะสวยจ้ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ แล้วถามว่า บอนไทยอนาคตมันจะตันไหมยายพินว่ามันไม่น่าจะตันนะ เชื่อไหมมีคนทักเฟซยายพินมา จากประเทศมาเลเซียเพื่อ ทักเฟซยายพินมาเพื่อขอซื้อหัวบอนนะจ๊ะ ซื้อหัวบอนนะไปทำพันธุ์นะไปผ่าขายอะจ้ะผ่าขยายพันธุ์ขายอะเนาะแต่ยายพินก็ไม่ได้ขายหรอกเนาะเพราะว่า บอนพวกนี้ยายพินตั้งแต่เขาเลี้ยงมาเป็นปีแล้วแล้วมาอยู่กับยายพินอีกเป็นครึ่งปีอะจ้ะยายพินก็เลยเสียดายเนาะ บอนถ้าอายุน้อยๆอะสีเขาจะไม่สวยจ้ะ เนี่ย บอนเพื่อนๆเชื่อไหมเนี่ยต้นนี้เพชรพันล้านนะเดี๋ยวยายพินจะให้ดูนะ ต้นนี้เพชรพันล้านปลูกมา 3-4 เดือนแล้วต้นเท่านี้นะ เพราะว่ายายพินไม่ได้เร่งปุ๋ยอะไรเขาเนาะ เพชรพันล้านต้นเท่านี้นะ ปลูกเป็นครึ่งปีนะจ๊ะเขาจะได้ 5-6 เดือนน่ะเขาถึงจะได้ขนาดเนี้ย 5-6 เดือนเขาได้ขนาดนี้ปุ๊บ และอีเนี้ยหัวเนี้ยมันหัวปีที่แล้วเนี่ยพอค้างปีเขาถึงจะได้สีขนาดนี้จ้ะ ไม่ใช่ว่าพออายุเขาได้แล้วสีเขาจะได้นะจ๊ะถ้าเราเลี้ยงนอกตู้อย่างเงี้ย นี่พี่หนึ่งบอกว่าการเลี้ยงบอนนอกตู้มันต้องใช้เวลาและใช้ความมานะจ้ะใช้ความอดทนไม่ใช่ใช้ความมานะ ใช้เวลาและใช้ความอดทน ยายพินก็ไม่ค่อยรู้จักบอนป้ายบอนเปิดบอนอะไรหลักแต่เนี่ย ดูเนี่ยบอนเก่าๆนะพอเราเลี้ยงไปนานๆดูเห็นสีไหมเนี่ย เขาสวยมากจ้ะแล้วกลางคืนนะเขาจะว่ากลางคืนกลางวันเวลาแดดจัดๆเราดูเขานะเขาจะเป็นเลื่อมสีทองเลยขนาดเนี้ยมองแล้วก็เพลินจ้ะ ใครเพลินหรือเปล่าไม่รู้แต่ยายพินเพลินนะ ยายพินเคยลงคลิปไปบ่อยๆแล้วก็มีคนทักมาซื้อแต่หัวบอน เขาจะเอาไปปลูกยายพินก็ว่าเสียดายเนาะ เพื่อจะได้แต่ละใบเพื่อจะได้ใบเท่าๆนี้จ้ะเพื่อนๆดูนะ อายุเขาเป็นปีจ้ะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย แล้วเวลาถ้าเราขายไปเราก็เสียดายเนาะ แต่ต้องใช้เวลาสะสมอีกนานจ้ะ เพื่อจะได้สีขนาดเนี้ย และไอ้นี่ ใบเขายิ่งแก่เขาก็ยิ่งสวย ถึงบอกบอนไทยไม่จำเป็นต้องราคาแพงจ้ะแล้วปลูกนานๆแล้วสีเขาสวยเองเห็นไหม น้ำก็ไม่ได้ใช้อะไรมากจ้ะน้ำขี้วัวแล้วก็น้ำอะไรนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะใส่ไปเลยจ้ะเพื่อนๆใบเขาเป็นมันเงาสวยเองจ้ะ แล้วยายพินก็ฉีดน้ำยาเร่งรากมั่งอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ซิงค์มั่งอะไรมั่งอาทิตย์ละครั้งจ้ะ แล้วตอนนี้มีคนบอกยายพินมาให้ฉีดแคลเซียมจ้ะ แคลเซียมอะไรเขาบอกเม็ดสีขาวๆให้ไปซื้อเถอะ แคลเซียมเม็ดหนึ่งใช้น้ำได้20 ลิตรจ้ะเดี๋ยวยายพินจะไปซื้อแล้วยายพินจะทำคลิปให้ดูนะจ๊ะว่าฉีดแคลเซียมแล้วจะเป็นยังไงเขาบอกว่าฉีดแคลเซียมแล้วบอนใบจะหนาแข็งขึ้นมันสวยจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะไปซื้อนะจ๊ะ แค่ไม่ฉีดแคลเซียมแค่ธรรมดาธรรมดานี่เขาก็สวย ดูเนี่ย เพื่อนดูนะเจ้ากรุงเดนมาร์ก ดูความสวยของเขาอะ นั่นเจ้ากรุงเดนมาร์กอันนี้ไก่ บอนไทยเสน่ห์ไม่บายจริงๆจ้ะ เลมอน ต้นเดียวก็เปรี้ยวได้เดี๋ยวพินเก็บลูกมันขายหมดแหละ มีคนหลายคนแล้วใครคอมเมนต์มาให้ยายพินพาชมสวนบอนที่บ้านนี่แหละจ้ะสวนบอนบ้านยายพินเนี่ย ก็เลี้ยงอย่างเงี้ยน่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจ้ะ มีตู้บ้างไม่มีตู้บ้างก็อยู่ในน้ำขี้ไฟขี้งัวขี้ไฟเนี่ย สวยเองจ้ะถ้าเขาจะสวยนะ ใบแดงขึ้นมันเลยไหมนะดูไอ้เนี่ยกวนอูอ่ะเพื่อนๆดูนะ สวยจริงจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ สวยจริงๆเพลินจริงๆ อ่ะ นี่บอนกระดาษด่าง อันนี้ปานตะวันนะ แนะนำชื่อทีละตัวละตัว ถ้าเราปลูกทีแรกอะต้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สวยนะจงหลองจงแหลงเนาะพอมันงามแล้วอะไรแล้วมันแตกหน่อแตกอะไรแล้วมันก็สวยไปหมดจ้ะบอนเนี่ย ขอแค่ว่าเราใช้เวลาสักหน่อยแค่นั้นนะจ๊ะ สวยจริง แล้วถามว่า คุ้มไหมกับการทำเนี่ยคุ้มจ้ะ เราซื้อต้นเล็กมาปลูกเดี๋ยวเขาก็สวย เราไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกจ้ะเนี่ย